เออเดี๋ยวไป
ขึ้นมาขั้นเดียว
ตัวเบลอ
พ่อเดี๋ยว
พ่อโทนี่
วันนี้ moodeng ใจดีเห็นไหมโบ
อืม
อยู่ใกล้ๆเลย
เขาให้หญ้าพอดีเลยออกมากินหญ้า
เราจะไปหลบฝนที่ไหนเนี่ย ศาลามันมี เห็นไหม หลบฝนที่ศาลา
ไปรถกอล์ฟเนาะ
เราจะถึงก็เปียกแล้ว เราก็รอที่นี่ก็ได้วิ่งมารับที่ก็ได้ เดี๋ยวมารับตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ต้องวน เดี๋ยวรอตรงนี้ได้
เขาไปกันหมดแล้ว เออ ตัวจริงมันไม่ใหญ่นะ
ใหญ่ เพราะว่าตัวจริงอะใหญ่เนอะเรายังเข้าใจว่าตัวเล็กอยู่เลยอะเนี่ยเห็นไหมพอถ่ายจากกล้องอะ ตัวตัวเล็ก แต่ตัวจริงอะบึกเลยอะ
อ๋ออีตัวพ่อไปไหน
นี่หรอ แกไหน นี่ไงแก แล้วเราก็มาถึงเป้าหมาย อ้าวเอา เอาให้ฉันถ่ายติดมันหน่อย เริ่มเริ่มเจ นี่ไง ก็เห็นรู้ว่าเขาก็เห็นนั่นแหละเอาเอาให้มันติดหมูเด้งพูดดูเอาไปใส่นะ พูดสามาเพื่อสิ่งนี้ฝนตก มันมีหลายตัว แต่นับดีๆนะคะ แต่นับดีๆ แต่นับดีๆ อ่ะแบบคุมได้ เอาละมาได้ story หนึ่งละ มาสบายใจแล้วมาดูหมูเด้ง ดูหมูเด้ง
น้องออกไปกินข้าวแบบ
ดูหมูเด้งอีกไหมคะ แล้วหมูเด้งเขาเต้นยังไงนะ หมูเด้งเขาเต้นยังไงนะคะ
แล้วดูได้ไหม
เฮ้ยไปรอที่รถก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง ไปรอที่รถจะได้ไม่เปียก
ไม่เป็นไร
ใครคะ
นี่ไงหมูเด้ง หมูเด้ง ยืนยืนยืน
แล้วใครอีกแล้วใครอีก
อย่าให้ยินว่าเดี๋ยวพัก นี่ไงหมูเด้ง
โอ้อันโก้ ฮัลโหล ในนี่หมูเด้งมีหางด้วยนะคะเห็นหางหมูเด้งไหมอันกระจิ้วเดียวเองเห็นไหม อันนี้เดียวเองเห็นไหมที่หางเห็นไหมคะ
อีกที
หางใส่หางใช่ไหมคะ เทลเทล
มันยังไม่หันมาเลย
จะไปแล้วเหรอคะ จะไปแล้วนะจ๊ะ จะไปกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
บ๊ายบายพี่โมเดลบ๊ายบายบ๊ายบาย
อาเซ bye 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 หมูเด้ง
กิน
วิไปแล้วนะหมูเด้ง
บ๊ายบาย
ไป
Let's go.
เอาไปหมาอุ้ม
โอเค
หมาอุ้ม one two three
เฮ้ยปีไว้ ปีไว้หน้าด้วย
โอเค
น่ารัก
ไป
โตแล้ว
แต่แต่ว่าโตแล้วจนแบบไม่ไม่ได้เล็กมากพี่แต่ก่อนอาจจะตัวเท่าหัว เห็นยังลูกเห็น moodeng ยังคะ
เห็นยัง เหมือนกันป่ะดูดิ
ไปข้างบนดีกว่าไหม
ไปดูข้างบนเหรอ
ข้างบนจะได้ถ่ายรูป
แม่นหมูเด้ง อะไรอ่ะ หมูเด้ง
มาพี่
<laughs> อืม หนีไปดิ
ไปแล้วไปไหนวะ
ไปไหน
บ้านอยู่ตรงไหน เวลานอนนอนตรงไหน
จริงตอนแรกผมก็นึกว่ามี อ้าวแต่ตัวน้อยตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวแม่ตัวแรกกินกินไม่หยุดเลย กินตั้งแต่พื้นพื้นตรงนี้ เบาแล้วก็กินเยอะๆ
จะโดดไหมเนี่ย
เด้งแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เด้งแล้ว
ช่วงนี้เริ่ม
นั่นน่ะเห็นไหม นู่นไงตาไม่เห็นแล้วตาไปยืนตรงนู้น
โทนี่ลง พ่อหมูเด้ง
นะขอพี่เขายืนข้างหน้าหน่อย
รอ
นั่นน่ะเห็นยัง
มันด้วยชายหญิง
ลุ้นทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ เฮ้ยคนนี้ลงมาปุ๊บน้ำปลักเลย
เห็นยัง
หมูเด้งเลย หมูเด้งลงน้ำปลัก หมูเด้งอ่ะ มินลูก ลูกมันจะลงน้ำอ่ะ กินน้ำ
ตัวตุ้ม
อะไรนะ ใครบ้าง วิ่งไงลูกวิ่ง
เห็นไหม
วิ่ง น่าจะ อ่ะถ่าย ภาพมันไม่น่าถ่ายนะคนเนี่ย